ถ้าคุณและแฟนติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั้งคู่ กินยาต้านไวรัสอยู่ อีกนานแค่ไหนจึงจะเรียกว่าเข้าสู่สภาวะ U เท่ากับ U โดยปกติถ้าติดเชื้อ เอช ไอ วี และรับประทานยาต้านไวรัสทุกวันตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอ แพทย์จะนัดมาตรวจเลือดเพื่อจะดูปริมาณ เอช ไอ วี ในเลือดหรือที่เรียกว่าการตรวจ เอช ไอ วี Viral Load ค่ะ ถ้าผลตรวจพบว่า ปริมาณเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ในเลือดต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่เครื่องสามารถตรวจวัดได้ หรือในการศึกษาคือต่ำกว่าอย่างน้อยเนี่ย สองร้อย ก๊อปปี้ต่อ หนึ่ง ซีซี ของเลือด และสามารถรักษาสถานะเลือดแบบนี้เนี่ยต่อเนื่องไปกี่ หก เดือน อันนี้จะเรียกว่าเข้าสู่สภาวะ U เท่ากับ U หรือว่า undetectable เท่ากับ untransmittable ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรับประทานยาต้านไวรัสทุกวันตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการควบคุมปริมาณไวรัสในเลือดให้ต่ำที่สุด เพื่อลดโอกาสในการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการอยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี และการแพร่กระจายเชื้อไปยังผู้อื่นค่ะ